ขอบคุณพี่คนนี้มากๆนะครับที่มาคอมเมนต์ แล้วก็คลิปที่พี่คนนี้ได้ขอก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลย
Don't
โอ้ my god
go tonight.
มันบินมาแล้ว
Stay here one more time.
เล่นในเฮียนี้ได้ไหม
Remind me what it's like.
เล่นในเฮียนี้ ได้ไหม พระจุ๊บ
And let's fall in love
สโล
one more time.
ยัดต่อไปยัดต่อไป
I need you now.
สโลอีกสโลอีกตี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 เส้นวิเศษ
เดี๋ยว
อ้าวอ้าวเขาเรียกว่าล่อเขาเรียกว่าล่อ
นี่ไง
มาเลย
เฮ้ย คุณก็มา
เออจะ อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะอเล็กเตอร์ซับอเล็กเตอร์ซับ
ชาออฟ ชาออฟชาออฟ นี่ไง
แมว
นี่ไง
นี่ดึงอากาศโชว์มาหนึ่งที เฮ้ยอเล็กเตอร์ซับว่ะ ออกทอยน่าจะคุ้มดี
นี่ฟ้าหอกดักไว้ เฮ้ยออกท้ายลบเป็นดาวด้วยนะ
คือ อ๋อจริงเลยใช่ไหมนะก็มานี่ นี่ จะไปไหน
โอ๊ยแม่งตกที
เฮ้ยมันเสียฟิกนี่ว่ะ เขาเสียฟิกเขาเสียฟิก
เสีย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 
ก็มาเซ่
เฮ้ยไม่นะ
เอา
ขอโทษ ขอโทษเอ้ยดีเปิดบัตรมา
ตัวอะไรจะเฟิร์สอเลน
อ่าฮะเฮ้ย
ในพุ่มมีเปล่า เอ้า
เอาดิเอายืนทำเอ๋อเลยอะ
หลบได้
เอาแล้วกูเข้ามาไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่บอลขอโทษ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย
นี่เนี่ย ให้ดึงมาด้วยไหม
มามีหอกมีหอกมีหอก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เฮ้ยแน่แน่
แน่ เห็นอะไรแบบวะ
น้องเบาอ่ะน้องเบาทำไร
น้องเคยเห็นยังบ่ เอ้ยอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เอา ปลาหอกหนัก
โอ้
ไอ้
อะไรวะเฮ้ยถอยเร็ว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 
นะมึงขอโทษมึงขอโท
น้องเคยเห็นยังบ่
ษ
ช่างมันเออใหญ่ไม่เบา
เฮ้ยช่วยหนูด้วยที่แหละ น่ามาแล้วมึงอย่านะดีแหละกูมานะมาแพ็กดิ
ดีแลกอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
ไงดีแหละอ้อมพี่อยู่ เอาดิงอแงนะงอแง
ดิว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 ไม่โดนเลย
รู้จักเปล่า
ทำไมตัววิปมันมีอะไรสีแดงๆขึ้นวะ
มาแล้ว ฮะ
ตัววิปมันมีอะไรแดงๆขึ้นไม่รู้อะ กดผิดกดผิดเจ
พลังแฝงหรือเปล่า
ไม่รู้เลย แต่แปลกดี แน่แน่มานี่มาใช้เซนส์นี่เซนส์พลาดไปดิ
กูจีโตแม่งเอาอยู่แล้วว่า
เอาเรื่องอะ
อะไรโหดจัด
นี่ไงคลิป
โมจิ2019
ฮะ
ชื่อ
โมจิ
เฮ้ยไอ้กูเล่น
อ๋อ
อ๋อแค่นี้นะกินมาเป็นแบบนี้ เอาติด
เฮ้ยเจ้า
ดีเหรอยับดิยับดิยับ
สโล
ยับยับดิ
ยัดต่อไปยัดต่อไปสโลอีกสโลอีกตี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 นี่
ยับดิ ยับดิ อะไรดิ
น้องเคยเห็นยังโบ ช่างมันตัวใหญ่ไม่เบา
นี่
มีหูมีตองโย
นี่ นี่ไงนี่ไง
มีหูมีตาหังเยา เอาหนีเฉย เอาอาเลนเอาไงอาเลนนะ ยืนฟันยืนแรกเลยคลิกแนกโดดใส่เอาว่าไง ตุ้มเอาแล้วเอาแล้วว่าไง ยืนฟันไหวเปล่า
เฮ้ยได้ว่ะได้ตัวหนึ่งเฮ้ยว่าได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งเฮ้ยไม่จับพี่ไม่จับพี่
แล้วก็ เอ้ยขอโทษลืมดูเอา ทำอะไรของกูเนี่ย ยู โอ้เขาเรียกว่าถ่วงเวลา ผู้เสียสละเขามักถ่วงเวลา
เฮ้ยโอ้จะต้องมาปล่อยได้
เอาลิงเอาเดียวลิไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยลิงอยู่พี่บอลเคลียร์ได้พี่บอลเคลียร์ได้ ลิงอยู่ลิงอยู่ลิงอยู่ เอ๊สวย ออกรถคนดาวมาสักชิ้นก่อนแล้วกัน
หาป่ะ
เอามาไว้ดึง โอ้โหอเล็กเตอร์ อารมณ์คล้ายๆตอนที่เราเล่นแอสเซนกาซับตอนนั้นเนาะ
อือหือ
เฮ้ยจึ๊บ
ค่ะ อ๋อยังคุณนะ
แพ้ยับไปเลย
เฮ้ยนัตยาก็ซับนะนัตยาซับแต่ชนะนะ
เออ เฮ้ยตาหน้าเราทำคอนเทนต์อันนี้ดีกว่าสปินสุ่มตัวละครเล่น
เฮ้ยมา ได้
ฟังดูเป็นไงบ้างฟังดูเป็นไงบ้าง
เฮ้ยนี่ไงไม่ดูหรอกเฮ้ยเซตเตอร์ก็ได้ปะเซตเตอร์จัดการได้
ดูด้านหลังก่อน
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวละ
จะเลย
โอ้
จะเจอไม่รู้เบิ่งเลยนี่ไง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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มานี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อย่าเห่าอย่าเห่าอย่าเห่า
นี่ไงนี่ไงมาดิ
เอ้ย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 
มาดิ มาดิ
รอดึงมาก่อนเถอะ
มาดิ นี่ไง นี่ไงนี่ไง ตีหอกพี่จ๊ะเฮ้ยไม่โดนนี่ไง
เฮ้ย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 
ดึงดึงดึง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ในป่าในป่าในป่า
อย่าเห่าอย่าเห่า
ในป่า
อย่าเห่าเมื่อเธอมองนอก
ในป่า ในป่า
อย่าเห่าอย่าเห่า เอาวาร์ปดิลืม
อย่า ตีหอกซะ
พอเหอะพอเหอะวาร์ปก่อนเถอะลิงอยู่ไม่เป็นไร
เฮ้ย
พอก่อนพอก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เอาเนี่ย
เอาเขายับเกินไปแล้ว
ลืมเพิ่มเสียงเล่นตั้งนาน
เหรอ
เออ
โอ้เสียงน้อยเหมือนกัน
<laughs> เนี่ยแหละเรียวๆไม่ต้องเตรียม
<laughs> โอ้
สไตล์เรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันต้องอย่างนี้
ได้เอ้ย
เฮ้ยแล้วกูเปิดตีเพื่อ ไม่เอาไปแล้วกูไปดีกว่า
แมว อากาศ
ฝั่งนี้เราเฮ้ยยับไปก่อนนำร่อง ปิดคลิป
มันเสียดูดแล้ว
อ๋อโอ้โหใจที่ตัวสอง
โอ้ยเอาเขาเสียอันนี้เขาเสียล้างเขาเสียล้าง
นี่เนี่ย
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีพี่บอลวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
ไม่ใช่เห็นนายอ่ะเห็นนายนะ ในป่านายบินไปนั่นแล้ว
เออเมื่อกี้อะไรโดดมา
เฮ้ยด้วงก็โลน่ะ ด้วงบินมาโลแล้ว
นี่พี่บอลโลน้อยกว่า ตอนนี้อีก1 นาทีนะกว่าจะมีล้างอ่ะ
ได้
จะคิดอยู่ห่างๆเลยแต่เช็คพุ่มแป๊บ เอา carry เขาไม่อยู่ carry เขาไม่อยู่ แนะเอา
เอา
เฮ้ยรับโอ้รับไม่ทัน
โอ้โทษโทษโทษ
พลาดเมื่อกี้วิ่งไปรับไม่ทันด้วย เอ้าบนแตกแล้ว
ยังไม่สนับนะพี่ คือแครี่ตีแตกช้ากว่าออฟอะ
เอา
ธรรมดาเรียนจริง
นั่นแหละ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้คิริโตะเดี๋ยวทำคลิปลงเลยดีกว่า เนาะเฮ้ยคิริโตะ sup มา
เอามาออฟเลยเออเอ้ยเอาให้เอาออฟเลย
เอ้ยเอามา sup เอามา sup คิริโตะ sup
เอาแครี่ตัว
เอ้ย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 โดนดูโดนขัง
เรือ
เอาสตัน
แครี่ก็มี
โอ้เจ็บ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  เอาเข้าไปหมดแล้ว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 เร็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 ว
ใช่
เร็ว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  เอาทาร่าเอาไง ทาร่าเอาไง ตีป้อมไปตีป้อมไปเอาโดนดูดเอาวิ่งมาโดนดูดเฉย คุณทาร่าไปไหน กลับมาก่อนได้ไหม โอ้โหถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว
อ๋อ
เอาเล่นต่อได้ไหมเนี่ยเล่นต่อดิอุ๊ยไม่น่าต่อแล้ว
เอาไปให้นะ เอาไป ไม่เป็นไร
ดึงมา เฮ้ยเฮ้ยมันมาเร็ว
โอ้ยนะมัน
อ้า flicker เขาเสีย flicker แล้วเอือ
สวัสดีครับมึงกลับแล้วเหรอ ฮะมึงกลับแล้วเหรอ
เอ้ย flicker เอากด warp ทำไมดูถูกเหรอ ดูถูกเหยียดหยามเกินไปแล้ว ตีป้อมไปเลยตีป้อมไปเลยเอาพี่ลิงว่าไงพี่ลิงอะ พี่ลิงตีป้อมชาแท้
โอ้มึงว้าทำเพื่อ
ฮะ
ว้าทำไมว้าใส่ทำไมว้าใส่ทำไมว้าใส่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ตีป้อมเฮ้ยเกือบได้ป้อมแล้ว โอ้นิดเดียว
โอ้โทษว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกไปตีป้อมให้
ใครมีตัวไหนที่อยากให้เล่นคู่กับอาเรนก็บอกมาได้นะครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะได้อาเรนตอนค่ำ
ตอนค่ำๆด้วย
ช่วงค่ำๆ
ทำคลิปพอดี
เอ้าป้อมแตกแล้ว เยอะเกิน
ตอนดูเลือดจะดูเลือดทันไหมวะ
ทันดิ
ตอนนี้ร่วงออกตรงเออนะ เมื่อกี้ถ้าพี่เล่นระยะสักหน่อยก็จะได้ล่างนะ
เอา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  เอา
เฮ้ยล่างไม่จะตีล่างวะ
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพี่จำล่างก่อนนะ
เดี๋ยวไปช่วยคิริโตะก่อน
เฮ้ยกลางตี
ไม่เป็นไร คนเรามีพลาดกันได้ เดี๋ยวจะถ่ายโทษด้วยกันดูเคลียร์คลิปแม่งเลย เอาด้วงทำอะไรอ่ะ
คนรถ
เอาด้วงบินมาโดนอันนี้ด้วงบินมาโดนดูดเนาะ
โอ้เสียล่างว่ะต้องกดตาด้วยพี่อะ พลาดว่ะ
แต่เราน่าเกือบได้บนนะ เสียล่างแต่เกือบได้บนอ่ะ อาจจะเกือบคุ้มนะ แน่
เฮ้ยลงที่ไหนก่อนนั่นนึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เลเตอร์มีจับบ่อยยังวะ
เอาดิ คุณดาวเหรอ มันออกรถคุณดาว
ไปไหน
เดี๋ยวไปดักเดี๋ยวไปดักเดี๋ยวไปดัก โอ้ my god มันบินมาแล้ว
อะไรมึงอ่ะ
เล่นในเฮียนี้ได้ไหม เล่นในเฮียนี้ได้ไหม
อยู่ที่คิวขามัน
<laughs> สวบเฮ้ยอ๋ออ่านผิดสวยสวย <laughs> อะไรสวบวะ เยสดิบดิบอ๋อฮะ เอ้ยดิบสลิมใช้ได้ว่ะเขาว่า
ไงล่ะคำกา
เดี๋ยว เรียกร้องความสนใจมั่ง
คำกาไว้
เรียกร้องความสนใจมั่งเดี๋ยว
เรียกไป
แก้กลาเป็นไง เรียกร้องความสนใจกันสักหน่อย
ไอ้เลเตอร์อยู่ป่าล่างเนี่ย
ไม่รู้อะเฮ้ย เฮ้ยรับ
ไอ้หมาแล้วกู
พูดมากว่ะ
ไม่มาเยอะไม่มาเยอะไม่มาเยอะไม่มา
ไปเลยพี่บอลแอะ
ไม่มาเยอะไม่มาเยอะไม่มาเยอะ
โอ้ชมแก๊กมั่งสิ ลิงทุบอะไรอะ
เฮ้ยอย่านะ
คิริโตะว่าไงคิริโตะมาบหลบดิรออะไรมาสี่ขนาดนี้ ป่าอ่อน ฮะโอ้ด่าตัวเอง
ขอโทษ
จะร้อง
ขอโทษอย่า
เอา เฮ้ยสกอร์ไม่ได้แย่นะ
ขอโทษอย่าทำ อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม
อ้อมไปกลางได้ไหมเอาเลนล่างพี่บอลดูเลนล่างดูเลนล่าง
เอาเรื่องก่อนละกัน
เอาเลนล่างกับเลนกลางอ่ะเราได้นะ เราได้นะถ้าเขาไม่กันอ่ะเราได้นะ
ว่าแต่จะตีว่าแต่จะตี
เอาน้องบีบอ่ะ
โซนดาไม่ใช่ตีดาก่อน เกมตามคันนี้นายก็วัดใจดากันนะ ลองดูดิ โอ้แม่งวัดใจจริงด้วย
น้องเคยเห็นช่างโบ จึงมันดูใหญ่ไม่เบา
ติดต่อไม่ตี
มีหูมีตาห่องเยาวิ่งวิ่ง เราไม่ได้ติดต่อเราตีดาร์กเราตีดาร์กเราไม่ได้ตีต่อ
ไม่หมายถึงตีต่อจากเขาตีต่อ
อ๋อ
ตีต่อ
โอ้ย
โอ้แม่งสองตาแล้ว ไม่ใช่สองตาไม่ใช่สองรอบเลย
เอาปล่อยไหนดีอะ
ไอ้พวกนายจะเอาเราทำไม
ปล่อยไหนดีนะ
ปล่อยกลางเลยจบเลยจบเลย
นี่ไงจะหนีไปไหนโอ้โอ้หน่วงเลยหน่วงเลยโอ้โห เป็นไฟที่ยิ่งใหญ่มาก ใหญ่จนหน่วงอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วจบได้จบได้
จบได้ดิเลเตอร์ตัวเดียวอ่ะ
ฝั่งเขาเหลือตัวอะไรอ่ะ
เลเตอร์ตัวเดียว
เลกเตอร์กับวิฟเลกเตอร์กับวิฟวิฟเกิดแล้ว
ไม่เกิด
มาดิ
ยัดไป
แต่กระชากคอวิฟให้ดู
เอาเลเตอร์ได้
เอา อะไรของคุณนี้
มันไม่ติดหอก พ่อ
จัดไปจัดไปจัดไป
แทงเลย
พี่วันถอยพี่วันถอยพี่วันถอยถอยเร็ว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 มันบินมันบินมันบิน ตัวอะไรบินมา
ไม่สนแล้ว
นี่ไง
คนกินที่บ้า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 น
เฮ้ย
วางด้วย ว่า
Sorry แล้วก็เป็นครั้งที่เราได้ดาว คอนเทนต์ของคนดู เอ้ยตอนนี้ก็ คืออันที่จริงอ่ะทำคลิปเนี้ยหลายเทคอยู่นะทำประมาณ3เทคมั้งใช่ไหม
เออ
ทำ3ครั้ง โอ้พลาดมาตลอดเลย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เย้ Commander 3แล้ว
ไอเอ็มน่ะ
ไม่รู้จะมันจะไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะหลังจากทำคลิปอื่นอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแกร็กซับนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเล่น ฮีโร่ตัวไหนอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะค่อยๆไล่ทำไปทีละคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ